สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย เนื้อหามวลสารก็ ปูนเปลือกหอยดิบ เนื้อข้าวสุก ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ เรียกว่าเป็นองค์ครู องค์นี้คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับ เราจะเห็นด้านล่างนี้นะครับเป็น ลักษณะ เม็ดพระธาตุนะครับ ใสเหมือนแก้วเลยนะครับเนี่ยใสเหมือนแก้วเลยนะครับเรียกว่า หินศิลาที่คุณนะครับเนี่ยใสเหมือนแก้วเลยนะครับ องค์นี้ ส่วนที่เราเห็นเป็นลักษณะ ขาวอมเทานี้คือก้อนข้าวสุกนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก้อนข้าวสุกนะครับ เรายังเห็นเม็ดแดงประปรายนะครับ แล้วเราก็เห็นเม็ดดำนะครับนี่เม็ดดำซึ่งเป็นส่วนผสมของ เกสรดอกไม้นะครับที่เป็นเม็ดเมล็ดโพหรือว่าเป็นเกสร ดอกพิกุลนะครับ เราก็เห็นเม็ดเทา เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงนะครับ ส่วนขาวๆนี่เราเห็นเป็นผงแป้งโรยพิมพ์นะครับเพื่อนๆนี่ผงแป้งโรยพิมพ์ เราดูลักษณะอย่างนี้ไม่เห็นหูใช่ไหมครับเนี่ย เห็นหูเรืองรางใช่ไหมครับนี่หูเรืองรางแต่ถ้ามองด้านข้างอย่างนี้เราเห็นหูชัดเจนนะครับเพื่อนๆลักษณะพระพักเนี่ย เหมือนหัวตั๊กแตนเลยนะครับเมล็ดพริกไทยเห็นไหมครับนี่คางแหลมนะครับนี่ อย่างนี้ เห็นหูสองข้างชัดเจนนะครับเหมือนหัวตั๊กแตนเลยนะครับ ส่วนเกศนี้เรียวงามสะบัดพริ้วพาดผ่านซุ้มระฆังไปนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เราดูลักษณะเนื้อนี่มันวาวนะครับ เนื่องจากว่า เนื้อนุ่มละเอียด เป็น เนื้อข้าวสุกนะครับ เนื้อข้าวสุกเนี่ยเรามักจะสังเกตเห็นพระจะไม่แตกรายงาไม่แตกรายสังคโรคไม่แตกรากผักชีนะครับเพื่อนๆ เพราะแป้งข้าวเนี่ยเวลาเขาจับตัวกันเนี่ยเขาจะแน่นเหนียวนะครับ ดังนั้นเมื่อแป้งข้าวสุกเนี่ย มาเจอกับมวลสารที่เป็นปูนเปลือกหอยดิบเนี่ย แล้วก็ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังเนี่ยเขาจะ ยึดกันแน่นนะครับเนี่ย ยึดกันแน่น แล้วก็ เป็นส่วนผสมที่ลงตัว จึงทำให้เนื้อพระเนี่ยดูหนึกนุ่มแน่นแกร่งเห็นไหมครับ ดูลักษณะซุ้มระฆังเป็นไงครับโยสวยนะครับมันวาว เห็นไหมครับดูเนื้อนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับนี่เนื้อข้าวสุกนะครับนี่ผสมกับปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เราจะเห็นเป็นลักษณะพิมพ์พระประธานนะครับนี่เราเห็นเส้น แซมขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย ทั้งสองข้างนะครับ ศีลสมาธิปัญญา เป็นปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกพวกเรานะครับเพื่อนๆ ศีลก็คือแปลว่าปกตินะครับคำว่าศีลเนี่ย เราเป็นคฤหัสถ์ญาติโยมเราก็ไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง เราอยู่ในกฎระเบียบนะครับเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น เราประกอบสัมมาชีพนั่นแสดงว่าเรามีศีลนะครับคือเราปกติ ความหมายแบบนั้นนะครับ คือเราได้รับผิดชอบอะไรเราก็ทำตัวนั้นเราทำอะไรเราก็ปฏิบัติอย่างนั้น ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเห็นไหมครับเรียกว่าศีล ส่วนฐานสิงห์เนี่ยเป็นคมขวานเลยนะครับเขาเรียกว่า สมาธินะครับเนี่ยสมาธิ เราก็ต้องมุ่งมั่นเรามุ่งมั่นตั้งใจเราพยายามให้ถึงที่สุดนะครับเรา ทำให้ดีที่สุดเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะทำหน้าที่จนถึงนาทีสุดท้าย ทีเดียว เห็นไหมครับ เมื่อทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเอง เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนนิสิตนักศึกษาชาวไร่ชาวนาชาวสวนเราทำอย่างนั้นให้ดีที่สุดนะครับเรียกว่ามีสมาธิจดจ่อ ต่อสัมมาชีพของตัวเองนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจไม่ละทิ้งหน้าที่เรียกว่าสมาธิจดจ่อ ปัญญาเห็นไหมครับปัญญานี่คือปริศนาธรรมที่ท่านให้กับพวกเรา แก้ไขปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคทุกอย่างมันจะต้องผ่านเข้ามาในชีวิตของคนทุกคน ดังนั้นเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเราต้องใช้ปัญญาประกอบในการประกอบสัมมาชีพเห็นไหมครับ ส่วน เส้นแซมขึ้นมาในท่านบ่งบอกถึงรู้ตื่นเบิกบานนะครับรู้ตื่นเบิกบาน รู้ของเราก็คือรู้ว่าตอนนี้เราเป็นอะไรเราประกอบสัมมาชีพอะไร เราก็รู้ตัวของเราอยู่ทุกขณะจิตนะครับเราไม่หลงระเริงเราไม่เป็นคนที่ทำให้คนอื่นจะต้องมาวุ่นวายหรือมาขัดข้องหมองใจกับเราเรารู้ตัวเรานะครับตื่น ก็คือเป็นผู้มีสตินะครับสติอยู่ทุกเมื่อทุกขณะจิตในการทำงานในการทำหน้าที่เห็นไหมครับเรียกว่ามีสติ เบิกบานเราก็ต้องเบิกบานคู่กับปัญญาของเรานะครับเราเป็นคนที่ไม่ วิตกจริตเป็นคนไม่คิดมากเป็นคนรู้จักพิจารณาอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกขณะจิตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา นะครับนี่คือปริศนาธรรมของ เจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านให้เรา แล้วก็เปรียบเสมือน ธาตุทั้งสี่นะครับเพื่อนๆเรามองพระสมเด็จเนี่ย ผ่านธาตุทั้งสี่ธาตุดิน แน่นอนนะครับนี่คือธาตุดินนะครับนี่ธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุน้ำก็คือน้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้ง น้ำยารักน้ำยาชันเรือ หรือว่าน้ำอ้อยเคี่ยวต่างๆเนี่ยคือเป็นธาตุน้ำเป็นตัวผสมให้ธาตุดินเข้าด้วยกันเห็นไหมครับธาตุลม ธาตุลมเนี่ยก็คือทำให้บรรยากาศเนี่ย ผงแป้งโรยพิมพ์ผุดขึ้นมาจากรูเล็กๆเนี่ย ลมที่ผลักดันขึ้นมาให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีให้เห็นเป็นผงแป้งโรยพิมพ์เห็นไหมครับ แล้วก็ ธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยเขาอยู่ในที่อับในที่ชื้นในที่ร้อนในที่แห้ง ไฟนี้จะเป็นตัวเผาผลาญมวลสาร จุลชีพจุลอินทรีย์ต่างๆให้เกิดการปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงในองค์พระ เห็นไหมครับดังนั้นพระสมเด็จเนี่ยเขาจะไม่มีพิมพ์เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับ พวกที่บอกว่าพิมพ์เสมอกันพิมพ์แบบเดียวกันพิมพ์จะต้องมีจุดตำนั้นตำหนิตรงนี้รอยแยกตรงโน้นอันนี้ผิดนะครับ โดยปกติเนี่ยพิมพ์เนี่ยเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับบล็อกพิมพ์เดียวกันนี่ เทมวลสารแกะออกเทมวลสารแกะออก 84,000 องค์แต่ละบล็อกพิมพ์ ตำหนิย่อมเลือนรางไป จุดหมายย่อมหนีหายไป จุดสังเกตย่อมเลือนลางเห็นไหมครับ 84,000 องค์ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เมื่อแกะเอามาวางแล้วอากาศที่เปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาในองค์พระ170 ปีเนี่ย ไม่มีทางพิมพ์ที่จะต้องเสมอกันเหมือนกันเห็นไหมครับนี่คือมันเป็นสัจธรรมมันเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันไม่เที่ยง นะครับที่เซียนบอกว่าพิมพ์ต้องแบบนั้นพิมพ์ต้องชัดเจน เห็นไหมครับอันนั้นคือหลงทาง คือไม่มีทางที่จะเจอพระแท้ถ้าเราศึกษาพระสมเด็จด้วยหูของเราไม่มีโอกาสเจอพระแท้นะครับเพื่อนๆถ้าเราศึกษาด้วยตาของเราเนี่ยเรามีโอกาสเจอพระแท้เห็นไหมครับนี่เราดูด้านข้างเห็นไหมครับดูหู ดูลักษณะ เจตนี่สะบัดพริ้วตกท้องช้าง สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆังไปเห็นไหมครับ คือมันวาวเลยนะครับเนี่ยนี่คือปริศนาธรรม ที่เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเราเห็นไหมครับเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยสวยงามนะครับ เราดูด้านข้าง เป็นไงครับด้านข้างเนี่ย ด้านข้างนี้คือไม่ตึงไม่ตัน ปริแยกแตกออกเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนี่คือขอบข้างนะครับ เราดูอีกข้างนะครับเราดูทุกข้างเลยนะครับเนี่ย ดูข้างนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะปาดนะครับเป็นลักษณะปาดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับนี่รอยขีด รอยปาดไม่มีเฉียงเลยนะครับนี่ปาดจากด้านหน้ามาด้านหลัง เห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะการปาดนะครับเพื่อนๆนี่ ปาดจากด้านองค์นี้ปาดจากด้านหน้ามาด้านหลังแน่นอนนะครับนี่ปาด เนื้อไม่มีย่นนะครับไม่มีโยไปด้านหน้าเลยนะครับนี่ลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ลักษณะอย่างเงี้ยเห็นรอยปาดชัดเจนนะครับ เนื้อไม่มีโยนะครับเนื้อเป็นลักษณะปาดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับเนี่ย ดูชัดเจนนะครับ เรามาดูด้าน หลังกันนะครับ ด้านหลังองค์นี้ พ่อใหญ่มหาได้เจาะรูนะครับนี่ เจาะรูเอาขมิ้นลงนะครับองค์นี้เพื่อนๆนะครับไม่เจาะด้านข้างนะครับกะว่าให้เห็นเนื้อด้านในเลยนะครับเนี่ย พอเจาะรูขมิ้นลงปรากฏว่าออกมาเหลืองนะครับเพื่อนๆเนี่ย พอออกมาเหลืองเสร็จปรากฏว่ารูที่เจาะไปเนี่ยเกิดปฏิกิริยาเขา มีเป็นเชื้อราขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เป็นไปได้พ่อใหญ่มหาเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับโดยเฉพาะสมเด็จวัดระฆังที่เป็นแป้งข้าวสุกนะครับเพื่อนๆ แป้งข้าวสุกเนี่ย เวลาเราตากข้าวแห้งนะเพื่อนๆสังเกตเคยตากข้าวแห้งไหมครับเวลาตากข้าวแห้งเนี่ยมันจะมีเชื้อราขึ้นนะครับมีเชื้อราขึ้นสีแดงอมชมพูนะครับนานๆเข้าเขาก็จะเป็นเชื้อราดำติดเม็ดข้าว เหมือนเราเจอเม็ดข้าวโพดนะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเวลาเราต้มข้าวโพดเรามากินพอกินเสร็จแล้วก็โยนแก่นข้าวโพดทิ้งไม่นานแก่นข้าวโพดอ่ะเขาจะขึ้นเชื้อรานะครับ แก่นข้าวโพดอ่ะขึ้นเชื้อราสีแดงอมชมพูถูกต้องไหมครับนานๆเข้าเชื้อรานั้นจะดำติดแกนข้าวโพดเลย เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยข้าวสุกเนี่ย นานๆเข้าเนี่ยพระองค์ไหนที่มีแป้งข้าวสุกเยอะเนี่ยพระสมเด็จองค์นั้นจะดำ จะลักษณะออกดำดำเพราะว่าเกิดจากเชื้อรา ในแป้งข้าวนั่นเอง นี่แหละครับเนี่ย องค์นี้จะแก่มวลสารที่เป็นแป้งข้าวสุกบวกกับ ปูนเปลือกหอยดิบด้วยเนี่ยจึงทำปฏิกิริยาเร่งด้านในให้เกิดเชื้อราดำด้านในเห็นไหมครับนี่เป็นเชื้อราดำในหลุมเลยนะครับเนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะแป้งข้าวนะครับเนี่ย แป้งข้าว เห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะด้านข้างก็มีแป้งข้าวนะครับนี่ สีเขาคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆดู เพราะว่าเป็นลักษณะเกสรดอกไม้อย่างเงี้ย มวลสารที่เขาผสมกันกลมกลืนกันเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเป็นไงครับ ขอบข้างนี่มนทื่อเลยนะครับนี่ ไม่คมเป็นสันนะครับ มีรอยยุบเนี่ยมีรอยยุบรอยแยก รอยยุบรอยแยกรอยแตกรอยหนอนด้นผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ด้านข้างเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเนี่ย แป้งข้าวสุกเนี่ยยังเห็นก้อนผงพุทธคุณอยู่นะครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยก้อนผงพุทธคุณผุดขึ้น รอยหลุมเล็กๆเป็นรูพุนเล็กๆเกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับ องค์นี้เวลาจับเนี่ยนิ่มเย็นมือนะครับเพื่อนๆองค์นี้เราดูนะครับเนี่ย ดูขอบข้างลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ คือเขามีรอยบอบช้ำนะครับดูลักษณะเป็นรอยบอบช้ำนะครับเนี่ย เหมือนเนื้อคนอายุ80นะครับเนี่ย เหมือนเนื้อคนอายุ80ผิวคนอายุ80เนี่ยเห็นไหมครับ เขาเป็นลักษณะเนื้อเน่าเลยนะครับโบราณท่านเรียกว่าลักษณะเนื้อเน่านะครับนี่หนังเน่าลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ หนังเน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้รอยเนื้อเน่าคราบเน่าอย่างนี้นะครับเรียกว่ารอยบอบช้ำเหี่ยวย่นนะครับ ดู องค์ประกอบหลากหลายมิติเข้าด้วยกันนะครับ เราศึกษาพระสมเด็จเราอย่าฟังด้วยหูนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราไปอ่านตำราเจอเราไปอ่านตำราที่รู้ว่าตำราเล่มนั้นเป็นของพวกเซียนกลุ่มนั้นเขามีลักษณะเทคนิคการค้ากลยุทธ์แบบไหนเราต้องเข้าใจเขานะครับเพื่อนๆเขาเป็นสมาคมเป็นชมรมเป็นผู้มีอำนาจทางการเงินทางการค้า เขา ครอบครองตลาดพระกี่เปอร์เซ็นต์เขามีใครเป็นสมาชิก เขามีใครเป็นบอร์ดบริหารของสมาคมบ้างแต่ละ คนในสมาคมเขาจับพระหน้าแบบไหน ลักษณะแบบไหนเราต้องศึกษาแบบนั้นเมื่อเราเจอหนังสือประเภทนี้เราก็ต้องเข้าใจ เราอย่าไปยึดมั่นตามสิ่งที่เขาบอก เราอย่าศึกษาด้วยหูถ้าเราศึกษาด้วยหูไม่มีทางได้เจอพระแท้นะครับนี่เพื่อนๆดูด้านในสิครับนี่ลักษณะซุ้มม้วนนะครับยุบแยกแตกออกไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่คือธาตุทั้งสี่นะครับ เป็นลักษณะเป็นจานดาวเทียมนะครับนี่เพื่อนๆถ้าเราแขวนพระสมเด็จแท้เนี่ยพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะครับเพื่อนๆเขาจะดึงดูดพลังจักรวาล พลังลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะครับ พลังบวก เห็นไหมครับมาสู่ตัวเรา ถ้าเราสวดมนต์สมาธิภาวนาอยู่เนืองๆเนี่ย พุทธคุณก็จะ แรงก็จะคุ้มครองพวกเรา นะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่จะให้พ่อใหญ่มหามีแรงบันดาลใจทำคลิปดีๆออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเราอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ